ไม่มีใครรู้ทุกอย่างก่อนจะเริ่ม ไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรก ทุกคนที่เรามองว่าเขาไปได้ไกล ก็เคยอยู่ในจุดที่ไม่รู้ ไม่ชัวร์ไม่มั่นใจ แล้วอะไรทำให้เขาไปได้ไกล คำตอบคือ เขากล้าเริ่มก่อน เริ่มด้วยความไม่แน่ใจ เริ่มด้วยความกลัว เริ่มด้วยความรู้แค่ครึ่งเดียว แล้วค่อยๆเรียนรู้ระหว่างทาง ค่อยๆเติมเต็ม เพราะชีวิตไม่ใช่ข้อสอบที่ต้องมั่นใจ100%ก่อนถึงจะตอบได้ ชีวิตคือสนามจริงที่เราจะเก่งขึ้นจากการได้ลงไปเล่นจริง อย่ารอให้พร้อมทุกอย่าง เพราะมันจะไม่มีวันมาถึง แต่ถ้าเธอกล้าเริ่ม เดี๋ยวที่เหลือเราค่อยเรียนรู้กันไป เริ่มเลยวันนี้ เริ่มแม้จะยังไม่เก่ง เริ่มแม้จะยังไม่เข้าใจทุกอย่าง แล้ววันหนึ่ง เธอจะขอบคุณตัวเองที่กล้าเริ่มก่อน